สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณยายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แมวล่าแมวล่า มาแล้วมาแล้ว <laughs> กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้อง
กินเถอะ
ตื่นเช้ามาด้วย
จ้า
กาแฟสะเดิดสักแก้วหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันอะไรวันอาทิตย์
อาทิตย์
อาทิตย์ที่เท่าไหร่ที่ 10เหรอ
ไม่รู้วันที่ไม่รู้
นะต้องรู้ดิครับ เมื่อวันวันที่ 9วันนี้วันที่ 10ครับที่ 10ครับพี่น้องสวัสดีครับ
ดีจ้ะ
กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับปลาร้าแซ่บปากแดงนี่นี่นี่คุณยายมาเองนะครับ ส่งมอบความสุขแล้วก็ความอร่อย
อะไรอะ
ในวันอาทิตย์นะครับ คือทักทายของท่านนิฮาครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ตื่นสายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีประชุมวาระสำคัญนะครับ พี่น้อง <laughs> ประชุมเงินสว่างเลยครับ <laughs> ครับ
เออ
เออแป๊บเดียวเนาะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เออแป๊บเดียว
อาทิตย์ไหวจะ
เออวันหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บ
แป๊บแป๊บ
แต่ว่าฝนฟ้าอยู่ทางนู้นเขาอยู่แถวทางภาคอีสานแล้วก็ทางชลบุรีก็ตกนะเนี่ย
เด็กของเรา
เลยเราไปหน่อยเดียวเนี่ย
ทางนี้ไม่เห็นตก
อืมครับ
อยากให้ตกตายร้อน แต่เมื่อคืนก็ยังชั่วหน่อยเมื่อคืนไม่ค่อยร้อน
คุณยาย
เมื่อคืนนั้นไม่ค่อยร้อน
อ๋อเป็นอากาศเอาก็เย็นๆไงเพราะว่าฟ้ามันสลัวทั้งวันเมื่อวาน
เย็นๆ หน่อยเออ
ใช่ไหมอืมนะครับพี่น้อง
เมื่อวานร้อน
สนทนา พาตีกันกับคุณยายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>